แต่ว่าพื้นก็เปียกอยู่ อันนี้เริ่มเข้ามาตั้งแต่เมื่อคืนนี้นะครับ ฝนเริ่มตกมาตั้งแต่เมื่อคืนนี้ครับ ตก เมื่อคืนนี้ตกบ่แห้งนะครับ เพิ่งมาตกแห้งตอนประมาณ แปดเก้าโมงเช้านะครับ แล้วก็ ประมาณนี้มาตลอดเลยครับ บรรยากาศนะครับ บรรยากาศท้องไร่ท้องนา เมื่อนี้ที่ผมถ่ายเป็นวันที่ยี่สิบสองนะครับ ฝนตกไม่แรงนะครับ แต่พื้นกะเปียกอยู่ ตกมาตั้งแต่เมื่อคืนแล้วครับ ยังบ่หยุดเลย จุดที่ผมอยู่เป็นเขตตำบลหนองปลาปาก อำเภอศรีเชียงใหม่ จังหวัดหนองคายนะครับ ได้รับผลจากพายุวิภานะครับ แต่ว่าบ่รุนแรงครับ เป็นฝนตก ปล่อยๆ ฝนตกลิ้นนะครับ ลิ้นมาเบิดเบื่อแล้วครับ บรรยากาศมื้อนี้นี่กะ เหมาะแก่การหาป่ากับการนอน <laughs> ช่วงนี้น้ำโขงกะขึ้นสูงนะครับ กะคาดการณ์ว่า น่าจะท่วมนะครับ แต่กะ แอบหวัง นิดๆว่าอาจจะบ่ท่วม อากาศฝนตกลิ้นแบบนี้กะ ขอให้ทุกคน นอนหลับฝันดีนะครับผม สวัสดีครับ